Assalamu alaikum, wa alaikum salam. May peace be upon you, upon you be peace. Oh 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 oh.
ค่ะ ชื่อนางสาวณธิดาโตอินนะคะ ชื่อเล่นชื่อฮัสนาค่ะ ตอนนี้อายุ ยี่สิบแปด ค่ะ
ค่ะ ชื่อบิดันดารีภูมิมาโนดค่ะ ตอนนี้อายุ ยี่สิบ ปีค่ะ
ค่ะ ก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่เกิดและโตที่ชุมชนน้ำเชี่ยวนะคะ ก็โตเล่นเล่นมากับเพื่อนๆในชุมชนเนี่ยแหละค่ะ ก็เรียนหนังสือแขก ไปปั่นจักรยานเล่นไปที่ทุ่งนาไปนากุ้ง เล่นน้ำคลองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็โตมาแบบเด็กทั่วๆไปในชุมชนน้ำเชี่ยวนะคะ
ค่ะ ก็ชีวิตวัยเด็กในชุมชนน้ำเชี่ยวนะคะ ก็เป็นคนน้ำเชี่ยวมาตั้งแต่เกิด ก็ได้ใช้ชีวิตปกติเหมือนเด็กน้ำเชี่ยวทั่วๆไป ได้ร่วมกิจกรรมต่างๆที่ชุมชนมีค่ะ ก็หลังจากที่อยู่ที่นี่ก็เรียนได้แค่ถึงป หก ก็ไปอยู่กรุงเทพเลย เจ็ด ปีค่ะ ก็กลับมาก็อัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮฺตะอาลาเลือกให้ได้เป็นครูสอนศาสนาได้ใช้ความรู้นั้นค่ะ จากที่อัตตัรบียะห์อิสลามียะห์ลินบานาตค่ะ จบที่อนุบาลวัดน้ำเชี่ยวค่ะ
เรียนจบแล้วจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญค่ะ สาขาบริหารบัญชีนะคะ
ทำไมเราถึงเลือกเอ่อเรียนบริหารบัญชีครับ
เพราะว่าในส่วนตัวคิดว่าเราเรียนสามัญนี้เราก็คือกะว่าจะเรียนจบมาทำงาน หาเลี้ยงตัวเองแล้วก็ครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะ ที่เลือกเรียนบัญชีก็คิดว่างานบัญชีมันเป็นงานที่ค่อนข้างกว้าง แล้วก็หางานทำง่าย ก็น่าจะดีกับอนาคตในการทำงานของเราค่ะ
ก็ความยากลำบากก็ทุกๆสิ่งทุกอย่างอัลเลาะห์ตะอาลาทดสอบมาอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเรียนที่ไหนหรือว่าอะไรยังไงก็ตาม ความยากลำบากของหนูในการไปเรียนก็อาจจะเป็นบ้านเราอยู่ไกลด้วย ก็การเดินทางอย่างเพื่อนๆสองอาทิตย์เพื่อนได้กลับบ้านทีนึงเราก็อาจจะต้องอยู่หอค่ะ ก็ส่วนในโรงเรียนโทรทัศน์ไม่มีดูโทรศัพท์ก็ไม่มีให้เล่นค่ะ ก็รับโทรศัพท์โทรหาที่บ้านได้ทีนึงก็สองอาทิตย์หนึ่งครั้งแค่ห้านาทีค่ะ ก็มันก็ลำบากนิดนึงเพราะเพื่อนตั้งสามร้อยกว่าคนนะคะก็ต้องแบ่งๆกันไป ก็จากการไปศึกษาพื้นที่ต่างที่ก็ได้รับสิ่งต่างๆมากมายอัลฮัมดุลิลละห์ความคิดของคนแต่ละคนก็แตกต่างกันค่ะ ได้เอาความคิดของหลายๆคนเนี่ยมารวมกัน แล้วก็เอามาประยุกต์กันในการดำเนินชีวิต ประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตค่ะ
คือเดี๋ยวขอพูดถึงตอนเรียนมัธยมก่อนได้ไหมคะ ก็คือตอนเรียนมัธยมอะค่ะ ก็คือเราจะเป็นมุสลิมคนเดียวที่แต่งตัวแล้วก็คุมฮิญาบตั้งแต่ตอนเรียนมัธยม ซึ่งโรงเรียนที่เราเรียนนะคะจะเป็นโรงเรียนที่เป็นแบบพุทธศาสนา มันจะมีบางกิจกรรมหรือบางวิชาที่เกี่ยวกับพุทธศาสนาหรือมีการมีพระอาจารย์มาสอน ซึ่งตอนนั้นเราก็คือต้องมีการแบบพูดคุยให้พระอาจารย์เข้าใจ ซึ่งซึ่งตอนนั้นเราก็ต้องคุยกับทางอาจารย์เองเพื่อนเพื่อให้เข้าใจว่าเออบางกิจกรรมเราปฏิบัติร่วมไม่ได้ หรือว่าบางกิจกรรมเราขอแบบไปนั่งที่อื่นอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีความลำบากนิดนึงตรงนี้ แต่ว่าโชคดีที่เพื่อนๆเข้าใจและอาจารย์เข้าใจ แล้วพอตอนมาเรียนมหาลัยเราได้ไปศึกษาที่มหาลัยที่เป็นคาทอลิกจะเป็นแบบเป็นศาสนาคริสต์คาทอลิก ซึ่งเราไม่สามารถมีชมรมมุสลิมได้ คือเขาไม่ได้อนุญาต แต่ว่าตอนนั้นเขาก็ให้เรามีห้องละหมาดได้เล็กๆ นิดนึง ก็ผัดกันไปละหมาด ตอนเรียนก็มีความลำบากตรงที่ว่าจะต้องแอบไม่ต้องไม่ใช่แอบสิเขาเรียกว่าปลีกตัวไปละหมาด เพราะมันจะมีแบบ section ตอนเรียนวิชาค่ะ มันจะแบบติดกันไม่ได้มีเวลาว่างแบบเที่ยงเหมือนตอนเรียนมัธยมแล้วที่แบบเที่ยงปุ๊บไปกินข้าว แต่บางทีก็คือแบบติดติดกันสามชั่วโมงสามชั่วโมงไปยันแบบเกือบสามโมง ซึ่งตอนประมาณบ่ายสองหรือบ่ายหนึ่งเราต้องแบบออกไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ไปละหมาด ซึ่งเราก็ต้องทำเวลามันก็ยากนิดนึง เพราะว่าบางทีที่ละหมาดมันมีแค่ที่เดียวในมหาลัย แต่บางทีเราเรียนแบบอาคารที่แบบไกลมากเลยอะต้องทำเวลาต้องวิ่งใช้ชีวิตก็คืออย่างนั้นมาค่ะ แรกเริ่มของการเริ่มต้นใส่ฮิญาบอะค่ะ คือตอนมัธยมเอ่อตอนประถมอะค่ะ เรายังไม่ได้ใส่ เรามาเริ่มใส่ตอนมัธยมหนึ่ง ซึ่งมันเป็นการเริ่มต้นคือป๋าเป็นคนชักชวนเรา ว่าเออเราเหมือนว่าเราเริ่มโตเป็นสาวแล้วด้วยแบบจากประถมอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็อยากจะให้เราอะแต่งตัวให้มันถูกต้องตามหลักศาสนา ป๋าก็เลยแบบมาชักชวนมาถามความเห็นเราก่อน คือไม่ได้บังคับเรา เขาเหมือนมาพูดให้เหตุผลว่าความถูกต้องเหตุผลของหลักศาสนาเป็นยังไง ซึ่งตอนนั้นที่เราฟังเราก็แบบเออก็ก็ใช่นะ เราก็แบบโอเคตกลงป๋าไป คือตอนนั้นชุดนักเรียนที่ซื้อไว้อะค่ะก็เปลี่ยนหมดเลย ก็เริ่มไปตัดชุดแขนยาวกระโปรงยาวอะไรเงี้ย แล้วก็ตัดผ้าคลุมฮิญาบสีขาวค่ะ แล้วก็พอโตมาตอนมัธยมก็อยู่กับครอบครัว แต่พอไปเรียนที่ห่างก็ก็ได้คบกับเพื่อนมุสลิมที่เรียนพวกสันติชนหรือบางกอกมาเงี้ยค่ะ เราก็อยู่กับเพื่อนกลุ่มนี้ ซึ่งเขาก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในร่องในรอยในศาสนาอยู่แล้ว เราก็คบเพื่อนมาเราก็ใส่ติดชินมา แล้วก็รู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราควรทำเป็นสิ่งที่หลักศาสนากำหนดให้เรามุสลิมะแต่งกายให้ถูกต้อง
ทุกอย่างก็อัลฮัมดุลิลละห์อยู่แล้วค่ะ เขาก็สนับสนุนในสิ่งที่อิหมัมทำได้ ก็อยากต่อจากนี้ก็อยากให้เขาให้เด็กๆผู้หญิงเนี่ยมาเรียนให้เยอะมากกว่าเดิม เพราะว่ายังเห็นเห็นมีแบบเด็กเล็กๆ ยังผู้หญิงเนี่ยยังไม่ค่อยจะมาเรียนยังไม่ให้ความสำคัญกับศาสนามากเท่าไหร่ ไม่ว่าจากการคุมฮิญาบหรือว่าการปกปิดเอาเราะห์ที่สำคัญสำคัญนะคะ
อยากให้ได้มีกิจกรรมให้มุสลิมะนะคะได้มีส่วนร่วมมากขึ้น มุสลิมะอาจจะไม่ได้แบบสะดวกที่จะเข้าร่วมได้ทุกกิจกรรม แต่ว่าอยากจะให้แบบมีส่วนให้เขาได้มีส่วนร่วมบ้างในกิจกรรมบางกิจกรรมเกี่ยวกับมัสยิดหรือในชุมชนเองอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนจะได้แบบเขาอีกจะได้เป็นอีกแรงนึงเป็นอีกกระบอกเสียงนึงให้กับชุมชนหรือตัวชบาบเองได้ด้วยค่ะ ค่ะหนูคิดว่าการเป็นมุสลิมะเนี่ยที่จะออกไปทำงานในตลาดแรงงานในกรุงเทพในประเทศไทยอ่ะก็บางทีก็มีคำถามบางมันก็หางานที่แบบค่อนข้างยากนะเพราะว่าบางงานเขาก็แบบว่าไม่อยากให้เราเป็นตัวปัญหาอย่างเช่นเคยไปสัมภาษณ์งานเนี่ยค่ะเขาก็ถามว่าถ้าเกิดพี่จะไปกินอาหารการเลี้ยงกันอะไรเงี้ยแล้วมีคนนี้กินหมูแล้วเธอกินไก่ได้ไหมในร้านเขาก็เลยไม่ได้รับหนูไป
ครับ อืม
หรือบางงานที่แบบต้องมีการเดินทางเยอะขึ้นเขาก็จะห่วงว่าน้องจะต้องละหมาดและน้องจะต้องกินอะไรลำบากไหมก็คือในงานการทำงานก็ค่อนข้างที่หนึ่งก็คือหางานยากนิดนึงแล้วก็ตอนทำงานก็ไม่ใช่ทุกที่ที่มีห้องละหมาดให้เราก็คือทางหนีไฟบันไดห้องเก็บของ
ครับ อืม อืม
ก็คือละหมาดมาหมดแล้ว <laughs> ใช่ก็แต่คือส่วนใหญ่ก็ถ้าห้องประชุมไหนอะว่างเราก็จะไปใช้ห้องประชุมแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่อยากไปใช้ห้องประชุมเพราะบางคนเขาเข้ามาเขาก็แบบไม่เข้าใจว่าเราทำอะไรอยู่บางทีเราก็อยู่ในช่วงที่แบบกำลังก้มกราบหรือสุญูดหรืออะไรเงี้ยอยู่เงี้ยค่ะบางทีเขาไม่เห็นเขาก็ไม่เข้าใจก็เลยจะต้องไปเลือกสถานที่ที่มันแบบไม่มีคนเดินผ่านอย่างเช่นพวกทางหนีไฟ
อืม
ห้องเก็บของอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะมันก็มันขึ้นอยู่กับตัวเรามากกว่าว่ามุมมองเรามองยังไงว่าเฮ้ยทำไมฉันต้องมาละหมาดที่ห้องหนีไฟ
อืม อืม
ทำไมฉันต้องมาละหมาดตรงบันไดมันก็คือเหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องทำอยู่แล้วและอย่างตอนตอนเราทำงานอะเราจะเลือกเวลาที่ที่ไปละหมาดได้ก็คือเราก็เคลียร์งานให้เสร็จเราก็มีความรับผิดชอบของเราที่ว่าเราเคลียร์งานพอที่จะเราจะปลีกตัวไปละหมาดเพราะว่าผู้หญิงตอนอาบน้ำละหมาดใช้ค่อนข้างใช้เวลาและที่อาบน้ำละหมาดก็คือในห้องน้ำซึ่งมันไม่ได้สะดวกเลยเราจะใส่ถอดผ้าคลุมกว่าจะอาบน้ำละหมาดเสร็จนี่ใช้เวลาเนี่ยจะทิชชู่ต้องเช็ดพื้นให้เขาให้มันเปียกอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
อืม อืม
<laughs> ก็แบบอืมก็ค่อนข้างที่ใช้เวลาเราก็ต้องแบบมีทางรับผิดชอบในเรื่องงานและรับผิดชอบในเรื่องการละหมาดของเรา อืมก็คือตอนแรกความตั้งใจของการออกเดินทางก็คืออยากไปเปิดประสบการณ์ไปเจอสิ่งใหม่ๆไปเจอสิ่งที่ เราอาจจะไม่ได้เคยเห็นไปสัมผัส ชีวิตของมุสลิมต่างประเทศซึ่งเป้าหมายของการเดินทางก็คือ
อืม ครับ
การไปหาร้านอาหารฮาลาลแล้วก็ไปละหมาดที่มัสยิดประจำประเทศนั้นนะคะอย่างอย่างทุกคนอาจจะไม่เชื่อว่าในในประเทศจีนเนี้ยค่ะมีมุสลิมเยอะมากอาหารฮาลาลนี่คือแบบหากินได้ง่ายมากหรือว่าแต่ตอนนั้นก็แบบเคยมีโอกาสได้ไปละหมาดที่มัสยิดประจำเมืองของประจำประจำประจำประเทศของประเทศออสเตรียที่เวียนนาค่ะ
อืม อืมครับ
ก็คือเราทำให้ความรู้สึกว่าเออจริงๆแล้วมุสลิมเราเป็นพี่น้องกันจริงๆคือเขาแบบช่วยเหลือเราจริงๆอ่ะพอเขาเห็นเราเดินเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะเขาแบบเดินเข้ามาหาเรามาสลามเรามายินต้อนรับเขาก็จะรู้ว่าเราไปละหมาดเขาก็จะแบบพาเราไปอาบน้ำละหมาดพาเรามาดูที่ละหมาดของผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็ดีมากๆ
ครับ อืม เป็นความประทับใจอย่างหนึ่งนะ
ใช่ค่ะคือเขาช่วยเหลือเราจริงๆยิ่งเราถ้าเราใส่ฮิญาบเนี่ยค่ะ
อืม
มันเหมือนเป็นจุดให้ให้เขารู้ว่าเราเป็นมุสลิมแล้วเขาก็จะยิ่งมาทักเรานึกออกไหมคะแบบ
ครับ
เออบางทีเราไปในประเทศที่แบบหน้าเราก็เอเชีย เออแต่พอเราไปประเทศแบบยุโรปอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอเขาเห็นเราใส่ฮิญาบเนี่ยเขาก็จะแบบมาทักเรามาสลามเรามาพูดคุยกับเราแล้วก็แบบต้อนรับเราอย่างเงี้ยค่ะอ๋อที่ประทับใจที่สุดก็คือที่ประเทศจีนค่ะตอนนั้นไปช่วงฤดูหนาวมากๆแล้วก็ไปกินร้านอาหารจีนร้านนึงแล้วตอนนั้นเราเหมือนต้องละหมาดเช้าอะค่ะแล้วก็ซึ่งอุณหภูมิอะประมาณแบบเกือบติดลบประมาณนั้นนะคะซึ่งเราก็บอกเขาว่าเราอยากละหมาดบอกเจ้าของร้านซึ่งเจ้าของร้านคือแบบดีมากๆค่ะต้มน้ำให้เราเพื่อที่จะอาบน้ำละหมาดและตอนนั้นคือเขาไม่มีห้องละหมาดเขาเหมือนเป็นห้องอาหารเล็กๆอะค่ะคือเขาก็ให้เราไปละหมาดตรงข้างรถก็จะมีผ้าปูละหมาดให้เราแล้วก็ยืนเฝ้าเราจนเราละหมาดเสร็จแล้วแบบรู้สึกแบบดีใจมากที่เขาแบบเออน้ำมันเย็นมากเขานั่งต้มน้ำให้เรา ให้เราเอาน้ำอุ่นๆนะคะไปอาบน้ำละหมาดคือประทับใจมากๆ อันนี้ขอตอบในมุมมองส่วนตัวนะคะเออในส่วนตัวของหนูคิดว่า
มุมมองของ โอเคครับ
เออเราเป็นมุสลิมะนะคะคือเรา อาจจะต้อง ในอนาคตเราอาจจะแต่งงานมีสามีครอบครัวคือสามีอาจจะเลี้ยงดูเราได้ มีหน้าที่เลี้ยงดูเราแต่ว่า คือณจุดก่อนที่เราจะแต่งงานและถ้าบ้านเราไม่ได้มีฐานะที่รวยมากๆคือเราก็ต้องเป็นคนส่วนหนึ่งที่จะต้องออกไปทำงานหาเงินมาเลี้ยงตัวเองแล้วก็ส่งให้ที่บ้านก็เลยคิดว่าการศึกษากับมุสลิมะก็คือมีความสำคัญที่เราจะได้มีอนาคตในการทำงานด้วยมันไม่ใช่ทุกคนที่จะมีทางเลือกที่จะไปเรียนศาสนาได้ทั้งหมดเพราะว่าบางคนเขาก็อาจจะไม่มีทางเลือกเขาต้องเลยต้องเรียนสามัญแต่ในส่วนตัวคิดว่าถ้าเราเรียนสามัญแล้วเราก็ยังที่จะอยู่กับศาสนาได้เพราะว่าช่วงนี้ค่ะสื่อโซเชียลมันเยอะมากเราไม่ได้แบบจำเป็นต้องเรียนศาสนาเฉพาะในโรงเรียนเพราะในส่วนตัวก็มีเรียนกับอาจารย์ทางออนไลน์หรือว่าซื้อคอร์สจากเพจมูมิน
อืม
ที่จะเป็นคอร์สตลอดชีพก็คือไม่มีวันหมดอายุเนี่ยเราก็แบบมีเรียนอ่านกุรอานตัจวีดเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าศึกษาจากเพจต่างๆเราก็กดไลค์ไว้เยอะเนี่ยค่ะก็สามารถเพิ่มเติมความรู้ทางศาสนาในด้านนั้นในส่วนทางโลกทางสามัญเราก็ทำงานหาเงินเลี้ยงตัวเองไปอย่างเงี้ยค่ะก็ในส่วนตัวคิดว่าจากที่ เอ่อเกิดและโตมาที่นี่ก็เห็นว่าชุมชนของเราอะค่ะยังขาดการที่ผู้หญิงมุสลิมะเราค่ะมีการใส่ผ้าคลุมหัวหรือฮิญาบนะคะก็อยากจะช่วยให้ทางชุมชนสนใจแล้วก็โฟกัสเรื่องการคลุมฮิญาบมากขึ้นไม่ใช่อยากให้ไม่ได้อยากให้แบบคลุมเฉพาะช่วงแบบมีงานสำคัญออกอีหรืองานกินบุญอย่างเดียวอยากให้แบบเริ่มเริ่มแบบใส่ในชีวิตประจำวันบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็ก็คิดว่ามันน่าจะดี
ค่ะก็ในยุคสมัยนี้มีทั้ง การเปลี่ยนแปลงอย่างมากมาย มีทั้งความทันสมัยมากขึ้นในทุกๆเรื่อง
อืม
ค่ะก็อยากให้เขาคนรุ่นใหม่เนี่ยที่มีความคิดใหม่ๆ
ครับ
แล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยให้ใช้มันให้ถูกต้องตามหลักศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาค่ะ
อืม อืม ครับ
เพราะว่า อย่างหนึ่งมุสลิมะเนี่ย มันเอ่อเป็นเพศที่ จะเกิดฟิตนะห์
อืม
ฟิตนะห์ต่างๆจะเกิดขึ้นอย่างง่ายดาย อย่างถ้าเราไม่มีศาสนาเนี่ยเราไม่เรียนรู้ศาสนา
อืม
ฟิตฟิตนะที่อยู่รอบกายเนี่ยในยิ่งในสมัยที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายเนี่ยก็คือจะเกิดขึ้นกับมุสลิมะอย่างมากมาย ข่าว ที่ออกมา
อืม
ในเรื่องของล่วงละเมิดอะไรอย่างนี้ก็เยอะเยอะมาก
ครับ
ค่ะอัลเลาะห์ตะอาลาก็บอกให้เราปกปิดเอาเราะห์เนี่ยการเรียนศาสนาถ้าเราไม่เรียนเราก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าการที่เราปกปิดเอาเราะห์เนี่ยคือต้องปกปิดให้เรามิดชิดเพื่อความปลอดภัยของเราถามว่าชายคนหนึ่งถ้ามีผู้หญิงสองคนเดินมาคนหนึ่งใส่รัดรูปค่ะอีกคนนึงปกปิดมิดชิดผู้ชายเนี่ยเลือกที่จะมองผู้หญิงที่เปิดอยู่แล้ว
อืม อืม อืม
ผู้หญิงเราที่ปกปิดเนี่ยถ้าคนนึงมีเพชรเขาจะเก็บไว้ในบ้านแต่เก็บไว้ในบ้านเนี่ยเขาจะเก็บไว้ในตู้เซฟหรือเขาจะวางไว้ให้คนเห็นเราให้ค่ากับตัวเราขนาดไหน
อืม อืม
ที่เราเป็นมุสลิมะ แนวคิดเปลี่ยนไปเยอะเลยจากก่อนที่เราจะไปเรียนก่อนที่เราจะไปเรียนด้วยกับความที่เราเป็นเด็กเราก็จำหะดีษบทหนึ่งมาที่ว่าลุงที่เคยบอกไว้ก็คือใครที่ออกไปศึกษาหาความรู้ในหนทางของอัลเลาะห์อัลเลาะห์ตะอาลาจะให้ความง่ายดายซึ่งหนทางไปสู่สวรรค์อันนี้เป็นหะดีษที่ท่องจำมาตั้งแต่เด็กเลยทำให้เราเนี่ยอยากที่จะไปเรียนต่อศาสนาหลังจากนั้นจบมาเราก็ได้ใช้ได้ทุกอย่างที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงเมตตาทรงมอบให้เป็นความโปรดปรานที่ยิ่งใหญ่ของอัลเลาะห์เลยที่ได้ให้เราใช้ทุกทุกสิ่งทุกอย่างไปในหนทางของพระองค์
คือของหนูอะหนูคิดว่ายังไงเราก็ต้องดำเนินชีวิตไปใช่ไหมคะทีนี้การดำเนินชีวิตในประจำวันของเราอ่ะมันก็จะต้องมีสิ่งที่ไม่ถูกต้องสิ่งที่ฮารอมเข้ามาอย่างเช่นการทำงานมันต้องมีไปกินนู่นกินนี่เราต้องทำตัวยังไงก็ได้ให้หลีกเลี่ยงห่างไกลจากสิ่งพวกนี้คือเราก็ต้องทำงานใช้ชีวิตแต่เราก็ต้องยึดมั่นในหลักศาสนาของเราที่อันไหนที่เราทำได้อันไหนที่เราทำไม่ได้โอเคเราไปกินข้าวกับเพื่อนถ้ามันมีสิ่งสุราสิ่งอะไรอย่างนี้เราก็ต้องหลีกหลีกเลี่ยงถูกไหมแล้วคือเหมือนเราต้องดูการใช้ชีวิตของเราเป็นหลักว่าเราคิดยังไงเราให้ความสำคัญกับศาสนาก็อาจจะต้องร่วมอยู่ในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องแต่สมมติเราเลือกที่จะแบบหลีกเลี่ยงโดยการอาจจะใช้คำพูดที่โอเคด้วยที่เขาคนต่างศาสนิศาสนากับเราเข้าใจอ่าเหมือนหนูว่ามันขึ้นอยู่กับการวางตัว
อืม
ของเรามากกว่าว่าเราวางตัวให้เขาเห็นยังไงเรามีเหตุผลที่ดียังไงการแต่งกายคลุมฮิญาบไม่ใช่สิ่งแปลกเราออกไปใช้ชีวิตข้างนอกชุมชนเราอาจจะเจอคำถามมากมายทำไมเราถึงต้องใส่ถอดไม่ได้หรอแบบนี้ได้ไหมแบบนั้นได้ไหมแต่คืออยากจะให้เรามั่นใจและยึดมั่นในสิ่งที่ถูกต้องก็คือใส่ไปเลยไม่ว่าจะไปงานไหนเราสามารถตัวส่วนตัวคือฮิญาบสามารถแมทช์ได้กับทุกชุดแล้วเราก็สามารถที่จะมีความมั่นใจหรือว่าสวยในแบบของเราที่มีฮิญาบอยู่ได้ก็คิดว่าอยากให้ทุกคนลองหันมาใส่ฮิญาบดูฮิญาบไม่ใช่เป็นสิ่งที่แปลกหรือสิ่งที่ผิดในสายตาคนอื่น
การใช้ชีวิตในโลกดุนยาเนี่ยสำหรับมุสลิมเนี่ยมันเป็นแค่ทางผ่านอยู่แล้วที่เราจะต้องมาเก็บเสบียงเก็บอามัตต่างๆเก็บผลบุญต่างๆเพื่อที่เราจะได้สุขสบายในโลกหน้าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกอยู่แล้วว่าอัดดุนยาซิจนุลมุมินดุนยาเป็นคุกของคนมุมินแต่เป็นสวรรค์ของคนกาเฟรอยากจะให้เด็กๆของพวกเราเนี่ยมีเนียดที่จะใช้ชีวิตวัยรุ่นของเราเนี่ยให้เป็นไปเพื่อศาสนาให้มากที่สุด
Assalamu alaikum, wa alaikum salam. May peace be upon you, upon you be peace. Oh, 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 oh.